แบบทำไมถึงอยากเข้าพวกวงการพวกนี้
อ๋อ
อ๋อ
น่ารักอะ
<laughs> ครับผม
ครับ
ครับ
ทำไมถึง
ก็ทำไมอยากเข้า Smart Boy ใช่ไหมครับคือตอนแรก
ใช่ครับ
คือ Smart Boy นับเป็นผลงานชิ้นแรกของชิ้นแรกๆของ Mark เลยเพราะว่าจริงๆแล้วแค่รู้สึกว่าเราอยากลองทำอะไรใหม่ๆดูครับผมอยากลองทำกิจวัตรประจำวันใหม่ๆดูบ้างก็เลยลองไปสมัครเล่นๆครับติดเฉยก็งงไม่นี่คือแบบไม่คือจะบอกว่าแบบคือนี่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ไปขึ้นเวทีเลยก็แบบงงๆเหมือนกันก็นั่นแหละครับ
รักนะ
รักเหมือนกันนะครับ
รักพี่มากค่ะ
โอเคค่ะดูดีใจนะเราเนาะ
ปรบมือให้ด้วยครับ แล้วมือสั่นด้วยมือสั่นด้วยอ่ะใครอีกครับ
คนต่อไปยกมือเลยถามเลยมาด้านนี้พี่วอมาแล้ว
ยกมือเลย โอเคได้ครับ
ด้านนี้ครับ
เชิญครับ
ถามว่า
อยากถามว่าทำไมมาร์คถึงอยากมาเป็นนักแสดงค่ะ
อ๋อก็จริงๆแล้วที่จริงๆแล้วเนี่ยความฝันความเป็นนักแสดงเนี่ยเป็นของคุณแม่ครับคือคุณแม่เคยบอกตอนที่มาร์คเด็กๆว่าแบบเออเนี่ยความฝันเด็กๆแม่อยากเป็นนักแสดงนะแล้วแม่ตอนนั้นช่วงนั้นแม่ติดละครช่อง3แม่ก็เลยดูละครบ่อยแล้วก็เออเห็นว่าอยากให้ลูกไปอยู่ในทีวีบ้างครับก็เลยได้มีโอกาสมานู่นนั่นซึ่งเราอยากทำอะไรคุณแม่ก็เปิดใจให้ตลอดคุณแม่ก็โอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับคนที่สามครับ
ปรบมือให้ด้วยครับ โอเคพี่วอครับ เดี๋ยวมีของช้างมีฝั่งนี้มีต่างชาติแฟนคลับสองท่านนะครับ
ได้ครับ
โอเค
Hello, Siwat. I want to speak in English first.
โอเค
I'm from Myanmar,
ครับ
and Siwat, no matter what happened, we will always support you and love you forever. Myanmar fans always love you. Siwat, Susuna.
Thank you Thank you so much. Thank you so much.
โอ้ยน่ารักมากเลย
Love you.
support น้องอย่างนี้ไปตลอดนะครับขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวอีกท่านหนึ่งนะครับ โอเค
ถามใช่ไหมเมื่อกี้ถามหรือบอก
เมื่อกี้ไม่ได้ถามครับเขาเป็นความรู้สึกที่เขาต้องบอกเขาอยากบอกอยากบอก
อ๋อบอก โอเค
จริงๆในช่วงคำถาม
โอเค
ถ้าสมมติเนี่ยเราไม่มีคำถามอะไรเป็นพิเศษแต่เราอยากจะพูดอะไรกับเขาเนี่ยพูดได้ครับ
เออ ได้เลยได้เลยได้เลย
ช่วงมาร์คพบประชาชนครับ โอเคครับ
<laughs> โอเค
Where you come from?
From China. Yeah, we are from Maxwell China Fan Club. So happy birthday, and we will support and love you forever. สู้ๆนะ
โอเค
Thank you Thank you so much.
สู้ๆมาครับ
อุ้ยน่ารัก
คำถามสุดท้ายใครจะถามมาโยโย่ตรงกลางเลยนี่
โอเค มาครับนี่ก็มาจากจริงๆจะบอกว่าแฟนอินเตอร์มาเยอะเนาะโอกาสที่แฟนอินเตอร์จะได้เจอมาร์คจริงๆยากกว่าด้วยซ้ำถูกไหมครับเพราะเขาต้องเดินทางมา
ครับ ใช่ครับผม
เดี๋ยวแฟนไทย เดี๋ยวให้แฟนอินเตอร์ก่อนแล้วกันเนาะนะครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ
No, Mark,
ครับ
I'm from China. And could you please say a word, follow me? 谢谢你，中国哥哥。
谢谢你中国哥哥。
ใช่ The meaning is thank you, Chinese brother. 谢谢你，中国哥哥。
谢谢你中国哥哥。
Okay, happy birthday.
โอเค
Happy birthday. Thank you, thank you so much, thank you so much.
เกอเกอนี่
จะแอบบอกมาร์คด้วยครับว่าคนนี้ก่อนหน้าเนาะเรามาสัมภาษณ์เขาเขาบอกว่าเขาชอบคนแบบสไตล์มาร์คแล้วมาเจอมาร์คที่เป็นหมายถึงว่าเขาชอบคนสไตล์นี้อยู่แล้วครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็เขาก็เลยชอบมาร์คด้วยยังไม่พอเขาก็เลยอยากเป็นคนแบบเดียวกับมาร์คด้วยเช่นกันครับปรบมือให้ด้วยครับ
เมื่อกี้เห็นมีคนยกมืออีกคนนึงเปล่า
เป็นไอดอลเป็นไอดอล มีคนหนึ่งไหมครับ
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าเสื้อขาวคนสุดท้ายครับพี่แชมป์
นะครับอุ๊ยเดี๋ยวมาร์คโดนเหยียบนะมานี่ครับบอกแล้วอย่าไปนอนตรงนั้นโอเคครับมาครับต่อครับคนไหนครับโอเคครับพี่จะไปยังไงดี
ครับผม
ค่ะก็อยากถามมาร์กว่าแบบว่าคือก็รู้ใช่ไหมว่าแบบว่าพวกเราอ่ะอยากให้มาร์กเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะเราแค่อยากรู้ว่าความหวังของพวกเราอ่ะทำให้มาร์กเหนื่อยหรือว่ากดดันมากไหม
โอ้ขอบคุณสำหรับคำถามครับ <laughs> เล่นนะเล่นนะถามว่าเหนื่อยไหม ก็ไม่เหนื่อยนะครับพูดตรงๆเลยว่าไม่เหนื่อย เพราะว่ามาร์ครักในสิ่งที่มาร์คทำมาร์คอยากอยู่ตรงนี้มาร์ครักในสิ่งที่มาร์คอยู่ตรงนี้มาร์ครักในสิ่งที่ทุกๆคนเฮ้ยเรียบเรียงเรียบเรียงอยู่เรียบเรียงอยู่มาร์ครักในสิ่งที่ทุกๆคนทำเออพูดงี้สิใช่พูดงี้ <laughs> คุยกับตัวเองคุยกับตัวเองก็คือง่ายๆคือคำตอบก็คือไม่กดดันครับ ถ้ามาร์คทำอะไรแล้วทุกคนมีความสุขมาร์คก็พร้อมครับ
โอ้
รักนะครับ
รักใคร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 เอากรี๊ดให้กับมาร์คด้วยครับ
ครับผม